กราบเรียนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแห่งผู้มีเกียรติทุกท่าน โอกาสรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย
พณท่านนายกรัฐมนตรีพันคำ และท่านนางศรีจันทร์วิภาวัน คณะผู้แทนจากสปป.ลาว แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของรัฐบาลไทย ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับและเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำแก่ท่านนายกรัฐมนตรีพันคำ และท่านนางศรีจันทร์พร้อมด้วยคณะผู้แทนจากสปป.ลาวในวันนี้ ผมยินดีและขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีจากกระทรวงต่างๆ ของสปป.ลาวที่ให้เกียรติมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ระหว่างทั้งสองประเทศและความสำคัญของการเยือนในครั้งนี้ ไทยกับลาวมีความสัมพันธ์ที่พิเศษ เราเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันในทุกระดับ และช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอด ด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน คนไทยและคนลาวผูกพันกันด้วยความใกล้ชิดทางภาษาและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง เราสามารถพูดคุยกันโดยไม่ต้องใช้ล่าม เข้าใจทั้งสาระและเข้าถึงจิตใจซึ่งกันและกัน ในวันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ไทยและสปป.ลาวจะได้เปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ โดยการยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเรามีแผนปฏิบัติการซึ่งจะเป็นแนวทางให้ทั้งสองประเทศก้าวไปข้างหน้า และเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน บนพื้นฐานของประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นยิ่งขึ้นในทุกมิติ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีกับผลการหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีพันคำในการเยือนครั้งนี้ และชื่นชมวิสัยทัศน์ และความเป็นผู้นำของท่านพันคำ โดยเราทั้งสองคนได้ยืนยันเจตนารมณ์ให้กระชับความร่วมมือระหว่างไทยกับสปป.ลาวในทุกด้าน เพื่อจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียนให้ก้าวหน้าร่วมกันต่อไป ปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยและสปป.ลาวได้เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผมดีใจที่ทั้งสองประเทศได้เริ่มกลับมาเปิดให้สามารถสัญจรข้ามแดนระหว่างกันอีกครั้ง ผมหวังว่าการไปมาหาสู่ของประชาชน การท่องเที่ยว และความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ไทยลาว จะกลับมามีพลวัตอีกครั้ง และช่วยฟื้นฟูกิจการทางเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศโดยเร็ว นอกจากนี้ ผมยินดีที่ในระหว่างที่ผมกับท่านนายกรัฐมนตรีพันคำหารือกัน ภรรยาของผมก็ได้มีโอกาสนำท่านนางศรีจันทร์และคณะภริยาไปเยี่ยมชมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ซึ่งสอดคล้องกับความสนใจของท่านนายกรัฐมนตรีพันคำและท่านนางศรีจันทร์ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก ผมหวังว่าการเยี่ยมชมครั้งนี้จะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือด้านการศึกษา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่เพิ่มมากขึ้นต่อไป ส่วนตัวผมเองนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เดินทางไปชมความงดงามและเสน่ห์ของประเทศและประชาชนลาวอีกครั้งในอนาคต และหวังด้วยว่าจะได้สัมผัสบรรยากาศบนรถไฟความเร็วสูงของลาวที่น่าภาคภูมิใจด้วย สุดท้ายนี้ผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมดื่มอวยพรแด่พระท่านนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และท่านนางนาลีศรีสุฤทธิ์ และดื่มให้กับมิตรภาพและความปรารถนาดีอย่างจริงใจที่ไทยและสปป.ลาวมีให้กัน รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ที่มีแต่จะแน่นแฟ้นทวีคูณและเจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอบคุณครับ และขอขอบใจ
ພະນະທ່ານພົນເອກ ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນັບຖື ພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາ, ບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດໄທແລະລາວ ແລະເພື່ອນມິດອາຊຽນທີ່ຮັກແພງ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກເປັນກຽດຢ່າງສູງ ແລະຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈຢ່າງຈິງໃຈມາຍັງພະນະທ່ານພົນເອກ ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາ ที่ได้ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงรับรองให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยภรรยาและคณะผู้แทนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างอบอุ่นฐานบ้านไกลเฮือนเคียงในโอกาสที่ข้าพเจ้าเดินทางมาเยี่ยมยามราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการ อวยพรให้พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชินีพระเจ้าขอแสดงความรู้บุญคุณมายังท่านนายกประยุทธ์เมืองแห่งฮอยยิ้มแห่งนี้ ตลอดเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมาได้รับการทนุถนอมชาวไทยไทยลาวที่มีวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีคือกันเข้าร่วมหน้ากินป่าร่วมน้ำสิ่งดังกล่าวนี้ได้สะท้อนให้พวกเราเห็นว่าความสามัคคีที่มีมาอย่างยาวนานกว่าเจ็ดทศวรรษแห่งการพัวพันการทูตระหว่างถือ การเยี่ยมยามราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการของข้าพเจ้าในครั้งนี้ การพัวพันสองฝ่าย ซึ่งพวกเราได้ยกระดับการพัวพันขึ้นสู่ระดับใหม่และการพัฒนาอย่างยืนยง นี้เป็นสังกาสใหม่แห่งการพัวพันสองชาติพวกเราปัจจุบันได้กวมเอาทุกโครงเขตเวียกงานและได้รับการเสริมขยายอย่างต่อเนื่อง สายพัวพันมิตรภาพ การพัวพันร่วมมือที่ดีงาม ฐานบ้านไกลเฮือนเคียงที่ดีนั่นตามตามเจตนารมณ์ของผ่านมาก็คือประชาชนสองประเทศพวกเราขอแสดงความขอบใจอย่างจริงใจต่อพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้ให้การสนับสนุนแก่สปปลาวเป็นอย่างดีตลอดมาแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อเสริมขยายการพัวพันมิตรภาพและการร่วมมืออันดีที่มีมาแต่โดนนานนั้นให้มั่นคงขนงแก่นและขยายตัวยิ่งขึ้นบนพื้นฐานเป็นคู่ร่วมตลอดไปอวยพรพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและภรรยาจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีความผาสุกและรับผลสำเร็จในหน้าที่อันมีเกียรติและสูงส่งของพระท่านอวยพรให้แขกที่มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้จงมีสุขภาพเข้มแข็งมีความสำเร็จในหน้าที่เวียกงานและมีความผาสุกในชีวิตขอเชิญ
ไปด้วยกันเนาะ
ไปตามแผนของท่านนายก
อยู่ไปไหนไปยา
เจ้าเจ้า
นะ ห้าโมงครึ่งนะ ดูเวลาแล้วกัน ได้โชคดี คุณได้ สวัสดี เราคุณนะ ฮะ